พี่วอ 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 ฝนบอกให้ตื่นไง พี่วอ
อะไรฝนเสียงดังทำไมเนี่ย
นี่พี่กลับมาตอนกี่โมงเนี่ย แล้วทำไมสภาพห้องถึงเป็นแบบนี้ พี่วอ ตื่น มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งถามอะไรมากได้ไหมเนี่ยมันจะนอนเว้ย
พี่วอ ไม่ได้นะ ลุกขึ้นมาคุยกันเดี๋ยวนี้ พี่วอ ลุกขึ้นมาพี่วอ
โอ้ย รำคาญเว้ย
โอ๊ย
<laughs> เป็นไงล่ะสมควรแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าลูกฉันอารมณ์แรงยังจะซื่อบื้อทำให้ลูกฉันอารมณ์เสียอีก
แม่
ทำไม เรียกฉันทำไม แกเอาเวลาที่บ่นลูกชายฉันไปเก็บกวาดห้องจะดีกว่าไหม แค่นี้ก็คิดไม่ได้
คงจริงสินะ ที่เขาว่ากันว่า สามีดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ได้แม่สามีดีเหมือนชีวิตได้ขึ้นสวรรค์ ความสัมพันธ์แบบเราสามคน ผัว เมีย และแม่ผัว มันน่ากลัวจริงๆ
เราดีกันแล้วใช่ไหมฝน นะ พี่ขอโทษเมื่อวานพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่ขอโทษนะ ดีกันแล้วนะ นะครับ น่ารักที่สุดเลยไปเราไปกัน
ไป ลูกวอ จะไปไหนกันเหรอลูก
ไปเดินห้างครับแม่ ชดเชยที่ผมผิดสัญญากับฝนที่กลับบ้านเช้าเมื่อวานนี้ เลยจะพาไปเที่ยวกันซะหน่อย
เหรอ ไปเดินห้างเหรอ แม่กำลังอยากไปอยู่พอดี งั้นแม่ไปด้วยนะลูกวอ
เออ
ได้สิครับแม่ ถ้าแม่อยากไปผมจะขัดได้ไงล่ะครับ
โหยน่ารักที่สุดเลยลูกชายแม่ <laughs> มองฉันแบบเนี้ยมีอะไรหรือเปล่า หรือเธอไม่อยากให้ฉันไปด้วย
เปล่านะคะแม่ เออ พี่วอ
ว่าไงฝน มีอะไรหรือเปล่า
ฝนว่าเดี๋ยวฝนไปเปิดร้านดีกว่า ฝนไม่อยากหยุดขายของน่ะ เดี๋ยว พี่กับแม่ไปกันได้เลยนะ
ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ขาดรายได้
อะไรของฝนก็ไม่รู้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พี่ตามอารมณ์ไม่ถูกแล้วนะ งั้นก็ตามใจแล้วกัน ไม่ไปก็แล้วแต่ แล้วอย่าหาว่าพี่ผิดคำพูดนะ ไปครับแม่ เราไปหาซื้ออะไรเข้าบ้านกันดีกว่า
จ้าลูก ไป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  อยากซื้ออะไรก็ซื้อไปเลยลูก เพราะเราไม่ใช่เป็นคนจ่าย
50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ จากไหนนะคะ อะไรนะคะ เรื่องจริงเหรอคะ พี่วอ ทำไมทำกับฝนแบบนี้
อืม อืม
อ้าวฝนกลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่เก็บร้านเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
งั้นก็ดีเลย เดี๋ยว เก็บกวาดตรงนี้ให้หน่อยนะ อ้อแล้วก็ไปล้างจานที่หลังบ้านให้ด้วยนะกองเป็นภูเขาแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่ช่วยฝนล้างบ้างล่ะพี่วอ
เอาเป็นเมียน่ะต้องดูแลผัวน่ะถูกแล้วอีกอย่างฉันบอกแล้วไงว่าฉันรักลูกชายฉันมากผู้หญิงทุกคนต้องดูแลลูกชายฉันเป็นอย่างดี เธอลืมแล้วเหรอ
พอพอพอทำไปเถอะนะอย่าบ่นนักเลย ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปซักให้ด้วย พี่จะใส่พรุ่งนี้ อ๋อ แล้วค่าบ้านงวดนี้ก็รีบโอนให้พี่ด้วยนะ จะได้เอาไปจ่ายสักที ชักช้าอยู่นั่น
ไม่มี ฝนไม่มีให้แล้วพี่วอ
ดูดูมันพูดสิลูกวอ ฉันละสงสารพ่อแม่แกจริงๆที่มีลูกนิสัยแบบนี้
นี่เธอกล้าพูดขัดใจพี่เหรอฝน ขอโทษพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ฝนไม่ขอโทษ ตอนนี้ฝนรู้แล้วว่าฝนไม่ควรยอมให้คนเห็นแก่ตัวแบบพี่ แล้วก็แม่อีกต่อไป
หืม แก แก แก
เอาคืนไป ทำเองเลยฝนไม่ไหวแล้ว ต่อไปนี้พี่กับฝนเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก เชิญพี่อยู่กับแม่เป็นลูกแง่ที่ยังไม่หย่านมต่อไปเถอะ ฝนไม่เอาพี่แล้วเราเลิกกัน
ฝน นี่ถึงขั้นบอกเลิกพี่เลยเหรอ
ดี เลิกกับมันก็ดีแล้วลูก บ้านหลังนี้ถึงมันจะเป็นคนผ่อนแต่ยังไงบ้านก็เป็นชื่อหนูนะลูกวอ เลิกกับมันไปเลยลูก บ้านหลังนี้จะได้เป็นชื่อหนูเต็มปากสักที
เออ เออ
แกคิดผิดแล้วล่ะที่เลิกกับลูกชายฉัน เดี๋ยวแกก็รู้ ว่าการไม่มีที่อยู่มันเป็นยังไง
หรอคะแม่ แต่หนูว่า แม่พลาดอะไรไปแล้วล่ะค่ะ
พลาดอะไรของแก
ก็ลูกชายสุดที่รักของแม่เอาบ้านหลังนี้ไปจำนองแล้วยังไงล่ะคะ แถมค่างวดผ่อนแต่ละงวดที่หนูให้เอาเงินไปจ่ายเขาก็ไม่เอาไปจ่าย อีกไม่นาน บ้านหลังนี้ก็โดนยึดเข้าธนาคารแล้วล่ะค่ะ
ฮะ จริงเหรอ
เออ
แกเอาบ้านไปจำนองได้ยังไงวะ
คือ
ถ้าบ้านโดนยึดแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะวะ เราไม่มีที่อยู่แล้วนะ
โอ้แม่ ผมไม่ได้ตั้งใจอย่าว่าผมสิครับ
แกนี่มันน่าจริงๆเลย
นี่พี่วอ เงินที่หนูให้พี่ไป พี่ไม่ต้องใช้คืนหนูหรอก หนูยกให้เพราะหนูไม่อยากให้เราสองคน มีอะไรติดค้างกันอีก
ฝน โธ่ฝน พี่ขอโทษ ยกโทษให้พี่เถอะนะ นะ
ไม่ หนูจะกลับไปอยู่กับครอบครัวหนู และต่อไปนี้ เราอย่าได้เจอกันอีกเลย พี่วอ
ฝน
อ้อ เราก็เปลี่ยนนิสัยกันบ้างก็ดีนะคะ เพราะแบบนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยได้นานหรอกค่ะ ขอตัวนะคะ นี่แหละ จบที่เราเบาที่สุด เลือกผิดก็แค่เลือกใหม่
เดี๋ยวก่อนฝน กลับมาก่อน อย่าทิ้งพี่ไป พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว ฝนพี่ขอโทษ อย่าทิ้งพี่นะ
แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะลูก บ้านก็ไม่มีอยู่แล้ว แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนดี เฮ้ยหนูไม่น่าทำแบบนี้เลย
โอ้ยแม่ แม่จะอยู่ที่ไหนก็อยู่ไปเลยครับ ผมยังเอาตัวไม่รอดเลย
ว้าว้า
ฝนรอพี่ด้วย ฝน
ว้าทิ้งแม่ไปได้ไงวะ ว้า แล้วอย่างนี้ฉันจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้านก็ไม่มีอยู่ ลูกก็ทิ้ง โถ่ ชีวิตฉัน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำ